หลุม footing หรือหลุมตอหม้อเสานะครับ ด้านล่างของหลุมเนี่ยก็จะเป็นเสาเข็มเจาะนะครับ ขนาด ต้นแปดนิ้ว ยาวลึกลงไปประมาณหกเมตรกว่าถึงเจ็ดเมตรกว่า นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเอา footing วางนะครับ footing ขนาดหกสิบคูณหกสิบ สูงสามสิบ ระยะแอด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ เท เทปูนลงไปนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เอาเสานะครับมาตั้งใน footing แล้วก็พร้อมเทตีนนะครับ เสาให้แข็งแรง ก็ต้องใช้ คนหลายคนนะครับในการติดตั้งเสา ทั้งคนจับเสา ทั้งคนยกเสา ทั้งคนยกไม้ส่งไม้ นะครับ ทำงานเป็นระบบครับ ทีมงาน เอส เอ็ม Furniture จัดให้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบไม้เพื่อที่จะเอาไว้พยุง ยึด กับไม้ค้ำยัน เสายูคานะครับ การเตรียมงานของทีมงานก็เป็นไปอย่างมืออาชีพครับ อ่า ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง เอาไม้ยูคาเพื่อมาทำ ค้ำยันเสานะครับ ซึ่งเสาในมีขนาดใหญ่แล้วก็สูงมากนะครับ จำเป็นที่จะต้องค้ำยัน โดยใช้ไม้ ยูคาท่อนใหญ่นะครับ อ่ายกขึ้นโดยสวยงามนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง เอา ไม้ยูคาเพื่อมาค้ำยันเสาไว้ นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเสาสำเร็จที่จะถูกติดตั้งในวันนี้ก็จำนวน สิบเอ็ด ต้นนะครับ ต้นที่หนึ่งก็กำลัง จะถูกนำลงหลุม ที่หนึ่งนะครับ อ่าสวยงามครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการยกเสาเพื่อไปลงหลุมตรงจุดที่ต้องการนะครับ ก็เป็นเสา หน้าเจ็ดคูณเจ็ดนิ้วนะครับ ขนาดความ ยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม เมตรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการยกเสาลงหลุม ก็เป็นขั้นตอนที่ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ เราดูจากบริเวณโดยรอบนะครับ อาคารนั้นมีขนาดใหญ่มากนะครับ โดยเฉพาะตัวบ้านนี้นะครับ ถ้ามองดูไกลๆนึกว่ากำลังจะสร้างอาคารพาณิชย์ ยิ่งใหญ่มากครับ ครับ ช่างจาทีมงานของเราก็กำลังก่ออิฐนะครับ การก่ออิฐที่ดีก็คือต้องเทลีนก่อนสักห้าเซนนะครับ ดึง แนวก่อนหาระดับหาแนวนะครับ แล้วก็ทำการก่ออิฐโดยการ เอาก้อนอิฐที่เป็นรูนะลงข้างล่างนะครับ สวยงามนะครับ ครับส่วนตรงนี้โกดังเล็กนะครับ ตอนนี้ช่างจาและก็นัดก็กำลังเทลีนนะครับ เพื่อที่จะก่ออิฐขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถมดินนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเทปูน วันนี้น่าจะได้เข้าแบบเสานะครับ สวยงาม ช่างจา เอา ทำแบบรายวันดู <laughs> แซวเล่นแซวเล่น อ่าทำแบบรายเหมาบ่นี่ ครับหน้างานตอนนี้ก็ ตั้งเสาสิบเอ็ดต้นจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ วันนี้ก่อนสงกรานต์นะครับ แล้วก็จะมาอีกหลังสงกรานต์ พร้อมทุกต้น นะครับ สวยงามครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดต้น
So we decided to buy dinner for the for the crew today.
โอเค
And it looks like it's going to start raining any moment.
Raining นาวานคร
<laughs>
ใช่ไหมโจอยู่นะว่าฝนตกแล้วใช่ไหม
But this is our house.
โอเค
<laughs>
ทำไมฝนตกไม่ทั่วฟ้า Uh, you can see around there what happened there. ตอนนี้มาดูผลงานนะคะ ตอนนี้ยกเสาบ้านแล้วค่ะ เสาบ้านบริเวณตัวบ้าน กินร้อนๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ กินเลย
กินก่อนกินก่อน
สั่งเหมือนกันทุกอย่างนะ อะไรนะ สั่งอะไรนะโจ เข้ากัน เออ แมน คือกันเบิด เดี๋ยวถ้าคนละอย่างมันสิเสียใจ สั่งคือกัน You can see you want to go inside you want อันนี้ <laughs> ตอนนี้ยกเสาบ้านนะคะ เสาบ้านแล้ว โอ้โหบิวแค่ฟูนะอันนี้
Yeah.
You can tell ฮะ
เสียเสียบเด้อ
เออ เห็นอยู่ค่ะ นี่เสาบริเวณบ้านค่ะ ยกเสาแล้ววันนี้ เขาเรียกว่าเสาลงหลุม เอาเสาลงหลุมแล้ว
There's the nightly parade
ฮะ
right here.
อ๋อ
แล้วข้างบนข้างบนนี่ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งสอง อีกตรงนี้หน่อย แล้วแล้วผมจะทำ
มันเป็นหน่อยที่มันคิดดูความสะอาดได้อยู่ ก็บอกว่าหลังนี้น้อยเจ็ดแปดแสนนี่เสียไหม ข้างบนเราบอก